ป๊อบคอร์นอยู่ไสวะป๊อบคอร์น ป๊อบคอร์นอยู่ไสเอ้ามานอนหยังอยู่นี่เว้ยไปถ่ายคลิปแหมลูกเพจหาเบิ่งอยู่แหม
บ่ไปดอก
เอาไม่หยังคือไม่หยังคือให้
ให้ใจบ่ได้ให้ ของนอนของก็ตื่น
เตี้ย ไปสั่นไปถ่ายคลิปไปเฮาไป
โอ้ยมื้อนี้มื้อนี้พักซะเถอะบ่มีกำลังใจเลย
เอาเป็นหยัง ฮะเป็นหยังวะเป็นหยังผู้ใดว่าหยัง
ก็เรื่องนั่นแหละ
เรื่องที่เขาเจ้าลักดูดคลิปไปลงนั่นติ
แม่น
โอ้ยบ่ต้องคิดหลายดอกไผก็เดินคือกันนั่นละ
โอ้ยก็เฮ็ดกันคักโพดลงคลิปปุ๊บดูดเอาไปลงช่องเจ้าของเลยแหม โอ้ บ่อยากบ่อยากพากบ่อยากเว้าหยังบ่อยากพ้อไผมื้อนี้
อ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆพักซะก่อนก็ได้มื้อนี้บ่ต้องมีคลิปดอกเนาะ พักก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นยังค่อยเฮ็ดเด้อใจเย็นๆขึ้นซะก่อนเด้อ
อือ
ได้บ่
ยิงสั่นตัว
บ่หยังดอก เอฟ ซี มันฮู้อยู่ว่าช่องจริงช่องปลอมน่ะช่องจริงมันก็จะเป็นชื่อป๊อปคอร์นนั่นล่ะ
เพิ่นเบิ่งออกอยู่บ่
โอ้ยเบิ่งออกป๊อปคอร์นมีช่องเดียวนั่นล่ะช่างมันเถอะบ่เป็นหยังดอก
โอเคอะสบายใจแล้วล่ะ
เอาๆนอนซะนอนซะนอนซะ
คันสิโพสต์ก็เอาคลิปเก่าโพสต์ไปก่อนเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้พักซะก่อน
โอเคโอเค
เอาสินอนเอาแฮงซะก่อนเด้อ
เอานอนซะนอนซะ เบิ่งดูนี่เว้ยเนาะ
บุบุบุ
ไผเฮ็ด
บุยข่อยบ่ได้เฮ็ด
สิไปไส
อย่ามาโทษกันเด้อ